คือเกมนี้ผมเจอยูทูบเบอร์มวยส้ม300,000 sub ก็คือพี่ตีติดปิงนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ขอเอา ลูกรักอยู่ตรงไหนนะ นี่เซลฟิสขอเอาเซลฟิสไปโชว์หน่อยแล้วกันนะ ไปเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ อัดแล้ว โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมไฮโซซ้อกกาวนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ID หลักของผมเนี่ยกลับสู่ top ตารางแล้วนะครับ ก็อยู่ใน top 50 แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่เม็ดม่วงนะครับสำหรับเซลฟิสนะ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้จะเล่นแบบเล่นให้มันมากที่สุดอะให้มันขึ้น supreme อะจะเอาตัวนี้ขึ้น supreme นะครับก็ มาเกมนี้ต้องโฟกัสกันหน่อยนะครับ เกมนี้พี่ตีแกเล่นเป็นเทนนะครับ ก็เลยแบบว่าอดเห็นมวยส้มเลยว่ะ คือผมเคยกดเจอพี่ตีเนี่ยประมาณ2-3 รอบแล้ว แต่ว่าคืออยู่คนละฝั่งกันนะครับ ก็เลยแบบ ไม่ได้คลิปอะเอเชียคือมันแพ้นะครับ มา โฟกัสกันหน่อยนะเกมนี้ มา พี่มาแล้วน้อง มา จะได้โชว์หรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้ ชนกับคีร่าป่านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ออกทอยหรือเปล่า เกมนี้ก็เช่นเคยครับ ผมจะเล่นเป็นสายดาบนะ เอาแรงเข้าว่า ป้องกันไม่ต้องครับ ถ้าจะตายก็ต้องแลกให้ได้ ฟอร์เรนเหรอ ถ้าแหลมมาจากนี้ที่เอาได้นะ โอเคครับเวล4แล้วนะ เขาไม่เขาหายจาก map โอ๊ยนั่น ถ้าโผล่อย่างนี้เว็บชนเล่นได้นะ ถ้าผมเหยียบโดนน่าจะตายนะครับ อุ๊ย อย่างนี้ก็โอ้โหโดดว่าวแต่ได้ฟิกครับไม่เป็นไรนะ ทำไมแบบว่า ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่ะ รู้สึกว่าเล่นโซฟิกแบบโดดไม่แม่นเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย มันเหมือนแบบเม็ดส้ม อดีตส้มเก๋เลยว่ะ อีเชี่ย แบบ เล่นบนนะ เล่นมังกร วิเมียดเห็นไหมเนี่ย โอ้เห็นว่า เชี่ยจะเข้าพุ่มจุดเข้าไม่ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไปไหนก็เจอคน ไปไหนก็เจอคนมุดมุดขอมุดหน่อยอุ้ยเอลซัว อุ้ยโดนยก อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะคิล่า มาจากไหนอะอู้ไม่อยากใช้ปานิดเลย แต่ต้องใช้ อุ้ยรั่วอะไรครับเนี่ยรั่วอะไรครับเนี่ย first blood แล้วก็เปิดมังกรว่ะ ไล่ได้ไหม พี่โอ้โหกวักไม่ได้อุ้ยโดนตัน แต่อยากโดดแทงว่ะ วิเมด เอาโดดโดนแทง อุ้ยเจ็บหมดเจ็บหมดโอเคต่อไปต่อไปต่อไป อุ้ยโป๊กสองอุ้ยเจ็บว่ะอุ้ยมูลาเจ็บอีกอุ้ยอะไรวะเนี่ย มังกร เจ็บหมดเลยว่ะ มาน่าจะฟรีมังกรนะ แต่ว่าเอาออกมาหน่อยได้ไหม โอเคมังกรฟรีครับ มันนัวเนียมากเลยว่ะได้เจ็บแต่ไม่ได้คิวสักตัวเลยว่ะได้ฟอเรนตัวเดียวนะ อุ้ยลิเลียไปโซโล่ทูเรนมาได้ครับ เกมนี้ไม่แน่ว่าอาจจะได้ออกทอยนะเพราะว่า ลิลาน่าก็โป๊กแรงนะครับส่วนคีร่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เป็นป่า top อยู่แล้วอุ้ยอะไรจะเวทอะไรเนี่ย จะเวทอะไรจะเวทอะไรใจเย็นใจเย็นเพื่อน อุ้ยมันเยอะจังอ่ะตรงเนี้ย เกมนี้เป็นเกมกด3คนนะครับผมมากับ mage แล้วก็ offlane นะครับ ส่วนพี่ตีน่าจะมา2คนนะเป็นเทนที่พี่แกเล่นแล้วก็ไฮยาเตะน่าจะเป็นเพื่อนที่อุ้ยอะไรอุ้ยมันแปลนตีโดนต้องโดดออกครับ ให้แนะนำคุณผู้ชมก่อนไม่ได้เลยอุ้ยตายนะน่า ตายนะน่าอุ้ยไม่ได้เอาแทงได้ไหมไม่มีฟิกนะ เอ้าไม่มีก็แย่ละ มั่วสงเงี้ย ไปจำมาจากไหนว่าเขาฟิกไปแล้ววะเนี่ย วนบูได้นะ วนทามมิ่งไปก่อนนะ หุ้ยสกอร์มันแอบตึงอยู่นะเนี่ย มันแบบทีมฝั่งนั้นก็แอบตึงอยู่นะ ตัวเล็กครับ ช่วงนี้เจออะไรฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อนนะครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่แบบเราต้องเติบโตนะอุ้ยมูราดโดนโซโล่ เอ้าแล้วทุเรนไปเก็บงานไม่ได้อุ้ยต้องกันบนว่ะ แต่กลางก็ต้องกันอุ้ยเราต้องกันกลางครับกลางสำคัญสุดนะ ข้างบนกันทันไหมนะ อุ้ยทันโอเค แบบนี้เรา วนฟาร์มลงล่างเลย อุ้ยแต่ข้างบนโดนหนักมากเลยว่ะ อุ้ยข้างล่าง2ตัว mage กับ roam มามุดมาอยู่มุดมาอยู่มุดโอเคอุ้ย mage มันเห็นเหรอทำไมมันวกกลับงั้นนะ วิขัดได้ไหม โอ้ยกายล่าง มันอยู่ไกลไปว่ะตัวเรามันไม่ถึงนะเด็ ดูทรงน่าต้องรับกลางอีก wave นะเพราะว่า mage น่าจะต้องขึ้นบนไหม หรือว่าผมต้องดึงรอวะเนี่ยแม่เคลียร์เลย wave ต่อไปมันชนพอดี ไม่ได้เหรอเฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อย คือ หูโป๊ก3เราโดดมั่วไม่ได้ถ้าเราโดดมั่วแล้วเราโดนโอเมก้ายกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำหรับเรานะ อาจจะต้องเปลี่ยนรองเท้าเร็วหน่อยนะอาจจะต้องเปลี่ยนหลังจากได้โบเคนเลยก็ได้นะเกมนี้ เพราะซีซีค่อนข้างน่าเกลียดอยู่นะ อุ้ยโดนซูมว่ะ อุ้ยยังไงพี่ใจเย็นพี่ ขอ อยากได้บูก่อนว่ะ เอาบูก่อนได้ไหมเอาบูก่อนได้ไหม อู้เสียบนเชี่ยแล้วไง เหมือนได้เปรียบแต่ว่าก็ไม่ว่ะอุ้ยไฟแก๊สมาผมมาเฮ้ยคิล่ามั่วสงอันตีหมดอันตีหมดครับ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมังกรไหมมังกร เราได้เปรียบทุกอย่างยกเว้นพื้นที่อะดิเราเสียบนอะตอนเนี้ย แต่น่าจะได้บนคืนไหมเพราะว่า โลมก็เจ็บ อย่าเข้าระยะนะเข้าระยะโดดตอนนี้ตายหมดนะ โอเคโบเคนมาแล้วอ่ะ เกมนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ขึ้นเป็นดาบวีคหรือเปล่าหรือว่าทอยนะ ถ้าเกมมันนำมากๆก็อาจจะได้ขึ้นเป็นดาบแดงนะครับ ว่าถ้าดาบแดงมาเนี่ยคือเรา คือถ้าเราโดนไล่มาเราสวนเรามันก็ตายได้นะอุ้ยแทงเอ้ยเอาแม็กได้นะแม็กได้นะ ตีป้อมก่อน โดดไหมไม่โดดก็โดดคืนครับโอเค ไม่โดดก็โดดแล้วกัน3 คิวว่ะ เหมือนลาดว่ะเหมือนลาดเลยว่ะนี่ไง2 object เลย เราเริ่มฟื้นแล้ว เริ่มมีความได้เปรียบสักเล็กน้อยแล้วตอนนี้ต้องพยายามอย่าคืนนะอย่าทอนเขานะ โอเค อุ้ยจะไฟแก ลำโอ้นั่นไง มันโดนโอเมก้ามันดูดเลือดไม่ได้ เราต้องรอเป็นตัวแบบว่า ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเล่นจะ มันมาจากไหนครับเนี่ย ได้ดิ ได้ดิเฮ้ยฟอเรนโดดโอเคโดนตายโอเค 4-0 เอาปูไปเอาฟอเรนคืน เชคีล่ามันเล่นแสบมากเลยว่ะ มูตรงกลางอะไรนะ มาอยู่ผมมาอยู่ แต่ไม่กล้าเข้าพุ่มว่ะนั่นไง เรียกได้ปูคืน อุ้ยกี่ตัวเนี่ย3 ตัว ผมระแวงโอเมก้าเลย ไม่กล้าโดดตัวที่มันอยู่ใกล้โอเมก้าเลยว่ะ เฮ้ยใครอ่ะอุ้ยเอลสู ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย ช่วยเหลือนะครับโอเค น่าจะฟรีดาร์กนะแบบนี้ ทีมเราโซนสวยมากเลย โอเคได้ดาร์กครับ บูน่าจะใกล้ขึ้นแล้วว่ะ ต้องเปลี่ยนเลยว่ะรองเท้าคือไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวนะโดนโดดเข้าไปในไฟแล้วโดนโอเมก้าไม่ได้เลยถ้าโดนนี่น่าจะไอ้นี่เลย อย่าเอาเข้ามาได้ไหมอย่าเอาเข้ามาได้ไหมผมดักอยู่นะ อย่าเอาเข้ามาได้ไหม ถ้า carry เดินมามึงโดนกูอะ carry mage อะแค่นั้นแหละ carry mage แล้วก็คีร่าเหมือน carry เหมือน carry มาเหมือน carry มาไม่อยู่แล้วไปแล้ว ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วอุ้ยอะไรนี่ไง double kill อุ้ยอะไรโดนอะไรเนี่ย โอเคยังตีโดนอยู่ อุ้ย double kill เลยว่ะฟอเรนเคลียร์ dark ทำล่างทำกลางอุ้ยได้กลางนะเนี่ย วิฟอเรน โดดนี่ไงนี่ไงแรงจัดและแรงจัด70ครับ และแรงจัดเลย70ครับ มาจัดอุ้ยถ้าเป็นทรงนี้เนี่ยยังไม่ถึง10 นาทีเราขึ้นดาบแดงได้เนี่ย ดาบแดงได้อย่างนี้ดาบแดงได้ซื้อชิ้นเลย ได้บนด้วยโอ้กลางไม่มีคนออกเลยว่ะ ได้กลางป้อมหนึ่งนะไม่ก็2ป้อมเลย ใจเย็นใจเย็นเราคุมไว้แบบนี้เรา สามารถชนะได้เลย โอเคได้กลางวิทีมเราเดินกันแบบว่า perfect มากเลยว่ะ อย่าง perfect อะวิคีราข้างล่างอะไรหน้าอะไรหน้า ไปไหนหน้าไปไหนหน้า ตามอะไรครับ อุ๊ยภูมิหน้าภูมิหน้า ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ ขอค่าหน่อย ไม่ทันไอ้เหี้ยตัวมันถ้าเป็นนาคอสทันอยู่อุ้ยเมด อุ้ยอะไรฟิกทำไมฟิกทำไมไปแล้วจ้า2 วิกูโดดเอลสูแน่เอลสูมันเข้าระยะกู เอลสู เอ้ย ตีมันตีออกไอ้เหี้ย เอลสูแม่งเหลี่ยมหนาเตอะเลยดาบแดงว่ะเคียวด้วย มันออกไปดิดาบบีกเนี่ย หมาเว้ย ได้เวลาปิดเกมแล้วมั้งเนี่ยเอา dark ได้เซตคลิปทำเว็บดีๆน่าจะจบได้เลย ทำ3เลนสวยๆอะไรคีล่า ตีไปผมไล่ให้ เอาไปนู่นแหละ ปล่อยบนได้ไหมปล่อยบนได้ไหมเดี๋ยวผมก็เมดคุมกลางอ่ะปล่อยบน ผมทำล่างไปอ่ะ อุ้ยฮายาใส่เวทไอเชียอะไรวะน่ะ เอ้ยรู้งานจัดสวยมากครับ นี้ ไม่จะออกกลางเหรอผมทำเว็บก่อนได้ไหม8 คิวอ่ะ เหมือนสกอร์กูเหมือนเป็นลาดใครมาเลยวะแต่ไม่ได้ลาดนะ น่าจะมีลาดแค่ตรงกลางช็อตเดียวอะฟอเรนขวาว่ะ หน้าที่เราคือต้องเอลซูแล้วก็เมดนะ2ตัว ให้ดีสุดตัวเลือกที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเอลซูนะเกมนี้ ปิจิล่าปิจิล่าได้นะ อุ๊ยโอ้โหเยอะจัดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ขอบูก่อน อยากได้บูมาก ได้ดับแดงด้วยไหมเนี่ย ฟาร์มตัวเล็กตัวนี้ด้วยเนี่ย อุ้ยตัวหนึ่ง ผมอุ้ยผมหาดับแดงแป๊บผมหาดับแดงแป๊บมาแล้วไปปิดตูดไปปิดตูดไป อุ้ยเมดอะไรวะเนี่ย ตายซะนี่ไง คิล่าอุ้ยนี่ไงตายซะ10 คิว นี่ไงตรงกลางอีก อุ้ยจบแล้วเนี่ยเหลือฟอเรนตัวเดียวเนี่ยฟอเรนไม่น่ากันได้ไหมฟอเรนตัวเดียวน่าจะจบแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ย มาเด้ฟอเรน ขอ11ได้ไหมไม่อยากได้ assist ว่ะ report ฉีต้าทีอะไรวะนะนี่ไงโดดขัด ขอ ไม่ได้ว่ะแต่โอ้มันไม่อยากได้ assist เลย มันได้มันเป็น 11-1-0 นะโอ้โหไม่เป็นไรครับแต่ เราชนะนะเกมนี้ก็ถือว่าได้แต้มมาอีก ต้องมาลุ้นว่าจะ MVP หรือเปล่า damage ก็ได้เอาเยอะอยู่นะเกมนี้16ดาวหมูที่2ทุเรนชัวร์เลย ทุเรนมัน damage มันเยอะอะเรามันเหมือนล้านมาไง นั่นไง มา เรามาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ไงตัวจริง มวยส้มทุเรนส้มอดีตกอของจริงนะคนนี้โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับ